เมื่อราชาธิบดีทั้งสี่กลับพิภพของตนแล้ว นางนงคานชื่อวิมาลามเหสีของท้าววิรุณ ไม่เห็นแก้วมณีที่พระสอพระนางก็ซักไซไล่ถามหา ท้าวเธอว่าได้บูชาธรรมกับพระวิทูลพระนางคิดในใจว่าทำอย่างไรจะมีบุญได้ฟังธรรมในสำนักวิทูลบัณฑิตเมื่อนางคิดมากจนล้มป่วยเสด็จพี่ช่วยน้องด้วยเสด็จพี่ช่วยน้องด้วย น้องอยากกินหัวใจพระวิทูล วิมาลาเอ๋ยอันราชครูวิทูลนั้นคิดจะฆ่าเป็นเรื่องยากไฉนจักได้หัวใจวิทูลอันล้ำค่ากล่าวถึงน้องนางลาอิรันทตีเจริญใหญ่มาแล้ว16 ขวบปีได้เจริญได้ว่าใหญ่มา งามคือเทพอัปสรฟ้ามีว่าจาดอกตานต่อ แม่เอ๋ยแม่ ลูกสิไปนำมาให้หัวใจวิทูลถวยให้ ขอแก่แม่แก่นไทยขอแก่แม่แก่นไทยเบาใจใดยาสุขสันก็มีนาการละครั้งนั้นแล บัดนี้ นะ ขอเรียนเชิญพี่และน้องสดามทองเรื่องนิทาน นับแต่การอาอิลันทตีลูกสาวสีพญาวิรุณลาน16 ปีนุชนาถบ่มีคู่ดอกเสยสม ได้ยินคำวอนมันดอนนออยากได้หัวใจวิทูลบัณฑิตมาเป็นยาระงับไข้แม่แก่นไทยโปรดเบาใจโลกสีน้ำมาให้ดวงใจระงับโลกบรรเทาโศกสวงไข่ โลกสิไปพิภพบนเมืองคนประกาศทรงแต่งเอดอกเครื่องทรงนางลำละบำลองแล้วบันดาลให้หนหงเขาคีรีมีบุพผาคันธาลายหลากเดียละดาดออมจินผู้มาลินผู้ดอกไตตอม ไผไผได้โยนยินแล้วลงยืนดอกลืมยางเทพธิดาสะอาดอ่างผู้ไม้ มังเสน่หา แล้วจึงขับเสพัง ลายลำละบำลอง ท่านทั้งหลายเอ๋ยโอ้โห จงฟังเสียงเนียกินนอนก็ดีลากสดคนทันเจ้านาคาพญาคูดทั้งมนุษย์และกุมพันทั้งเทวันสหัสกันโจทจงฟังนอสำเนียงนี้โปรดจงฟังน้อยน้อ สำเนียงนี้ ข้าคืออิรันทตี ข้าคืออิรันทตีผู้นางนากัลยาณี ประดับประดาดีงามโสภา ประดับประดาดีงามโสภา มาลัยลำขับบรรเลง เป็นบทเพลงสำเนียงหวาน เป็นบทเพลงสำเนียงหวาน ไผอยากได้นางเป็นคู่เคียง เพียงดวงใจพาวิทูล เพียงดวงใจพาวิทูลนำมาเป็นสินสอด สิให้กอดเป็นภรรยา สิให้กอดเป็นภรรยา เป็นภัสดาชั่วชีวี เป็นภัสดาชั่วชีวี บัดนี้กล่าวถึงปุณณกยักษ์ผู้เสนาท้าวเวสสุวรรณได้มองเห็นนางนาคกัลยาณีก็หลงรัก ผูกสมัครบุพเพแต่หนหลังว่าน้องเอ๋ยนงรัก รักเหมือนเนตร พี่จากไปประเทศท้าวธนัญชัย ท้าวสักกาจักนำมาซึ่งหัวใจวิทูลอุ่นอบอุ่นทรวง เวลาล่วงผ่านไปธนัญชัยแพ้สักกา เสียบัณฑิตวิทูลผู้แกล้วกล้า ข้าพระองค์ขอตั้งสัจจาเป็นข้าราชบริพารจนวันตาย ก็ไม่หมายบ่ายเบี่ยงเคียงข้างองค์ราชา แล้วจึงสอนฆราวาสธรรม และการเป็นข้าราชบริพารที่ดีแก่ลูกเมียสั่งเสียและจรลา ด้วยฤทธาแห่งศักดาพญายักษ์ก็มี ณ กาลครั้งนั้นแล